สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ ก็อยู่ในชุดเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็เอ่อผมคิดว่าผมก็อยากจะแต่งตัวแบบนี้มาถ่ายคลิปอีกนะครับ แบบผมไม่อยากจะใส่เสื้อยืดแล้วแหละ แล้วก็อาจจะมีเสื้อโปโลบ้างนะครับ ส่วน หลักๆเนี่ยผมก็อยากจะใส่เสื้อเชิ้ตเอามาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นตัวตนตัวตนเป็นไลฟ์สไตล์เป็นสไตล์การแต่งตัวของผมจริง ๆ นะครับ อืมก็อยากจะเดี๋ยวจะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรมาถ่าย แบบใส่เสื้อเชิ้ตอีกเหมือนเดิมแล้วกัน อืม ก็จะเห็นคลิปแรกๆเนี่ยผมก็ได้กลับไปใส่แบบนั้นเหมือนเดิม ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้เนี่ย ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ น้ำหอมของ เอ่อ เป็นน้ำหอมอาจจะเป็นแบบน้ำหอมโคลนหรือว่าเป็นน้ำหอมที่ให้แรงบันดาลใจแล้วกัน อืม ใช้คำว่าให้แรงบันดาลใจสำหรับน้ำหอมที่ราคาถูกลงมาหน่อย แล้วก็แต่ผมก็คิดว่ามันก็เป็นน้ำหอมที่ผมกลิ่นแนวที่ผมชอบแล้วก็ทุกคนชอบง่ายนะครับ นั่นก็คือ Montblanc Explorer เออ กับ Armaf Club de Nuit Intense Man นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอนี้เนี่ย ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของผมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปดูเลยครับ โอเค ผมก็จะพูดถึงตัว Armaf Club de Nuit Intense Man ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมฉีดไปแล้วนะครับ แขนนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะพูดถึงตัวนี้ก่อนละกัน แต่ว่าสำหรับตัว Montblanc Explorer เนี่ย ผมจะฉีดไปข้างนี้ให้มันแบบว่ากลิ่นมัน เอ่อ Open Note ถึง Middle Note ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดมมาเปรียบเทียบอีกทีแล้วกันนะครับ อืม โอเค ก็เดี๋ยวจะพูดถึง Club de Nuit Intense Man ก่อนแล้วกันสำหรับตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ผมแบบอยากได้มานานมากๆ แล้วก็ได้มาจนได้นะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยมันอาจจะดู cheap ดูเป็นสารเคมีมากเกินไปหน่อย แต่ว่า ในในในช่วงแรกๆเนาะแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะ blend เข้าหากันนะครับ อืม ใช่ มันค่อนข้างที่จะ blend blend เข้าหากันส่วน performance เนี่ยบนผิวผมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ อืม แล้วก็ ถ้า เทียบกับสถานการณ์เนี่ยที่ผมจะให้คะแนนเนี่ยสำหรับใส่ไปงานทางการเนี่ยผมให้ ผมให้ สี่เต็ม ห้าจุดห้า แล้วกัน ที่หักไป ศูนย์จุดห้า เนี่ยเพราะผมคิดว่ามันเป็นกลิ่นที่เอ่อ อาจจะสู้กลิ่นน้ำหอมของของของคนอื่นไม่ได้ ที่อาจจะเป็นแบบว่ากลิ่นอาจจะดูแพงดูหรูหรามากกว่า ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัดความเป็นตรงนั้นไปนะครับ แล้วก็ กลิ่นมันอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะแพงสู้น้ำหอมของคนอื่นไม่ได้ ส่วนต่อไปก็คืองาน เอ่อไปเที่ยวกลางคืนด้วยกันเที่ยวกลางคืนเนี่ยผมให้ประมาณสี่ ที่ตัดไปเนี่ยก็เพราะว่ากลิ่นมันไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบน่าดึงดูดใจอะไรมากขนาดนั้นส่วนใส่ไปเดทเนี่ยผมคิดว่าผมให้สี่เหมือนกันที่หักไปก็เพราะว่ามันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ น่าเย้ายวนอะไรมากขนาดนั้นไม่ได้เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่อะไรมากขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ ถ้าคู่เดทของคุณหรือว่าคู่รักของคุณเนี่ยได้มาดมแล้วเนี่ยคู่รักของคุณเนี่ยน่าจะชอบได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็คิดว่า เป็นกลิ่นที่แบบว่าเขาน่าจะหลงใหลคุณมากๆเลยอืมส่วน สถานการณ์ที่ไปเที่ยวสบายๆก็ให้สักเอ่อให้สัก สี่จุดห้า กันเพราะว่า มันก็เหมาะกับ ถือว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันถือว่าเหมาะกับทุกสถานการณ์เลยอืมส่วน ใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนอย่างผม ก็คิดว่าใช้ได้เหมือนกันใช้ได้ดีมากๆเลยเหมือนกันอืมผมให้แทบจะให้เต็มห้าเลยแหละเพราะว่า performance ด้วยด้วยของเรื่องของกลิ่นด้วยเรื่องของคนชอบง่ายด้วยเออผมว่าสามปัจจัยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นแบบนี้แล้วก็เหมาะกับตัวนี้มากๆครับที่ไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่องราคาด้วยเรื่องราคาก็ถือว่าไม่แพงเลยด้วยซ้ำครับถือว่าหามาหาซื้อได้ง่ายมากๆครับแล้วแล้วก็เป็นกลิ่นที่หลายๆคนต้องการซึ่งมันก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือว่ากลิ่นมันจะดู ดูคนใช้เยอะมันก็อาจจะแบบคุณก็ต้องอาจจะต้องเลือกฉีดนิดนึงอาจจะไม่ได้ฉีดทุกวันเพราะว่ากลิ่นมันอาจจะซ้ำกับคนอื่นก็ได้นะครับแล้วก็กลิ่นด้วยความที่มันราคาถูกกลิ่นมันอาจจะดูมีสารเคมีเยอะดูชีพอืมก็คิดว่าก็ผมก็ผมเองก็ไม่ได้ฉีดมันทุกวันเนาะว่าวันไหนที่อยากจะฉีดมันก็ฉีดหรือว่าวันไหนที่ ต้องการกลิ่นที่มันเป็นทางการดูให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นอืมผมก็จะฉีดตัวนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับเกี่ยวกับตัว Armaf Club de Nuit Intense Man แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ฟังกันอีกทีแล้วกันสำหรับ ข้างนี้เนี่ยก็คือ Montblanc Explorer นะซึ่งผมก็ฉีดไปแล้วนะครับประมาณน่าประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วแหละ อืม กลิ่นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ แตกต่างกันพอสมควรแต่ว่ามันก็ยังมีโน้ตที่มันคล้ายๆกันอยู่ กลิ่นของสับปะรดอืมกลิ่นของสับปะรดกลิ่นของ วานิลากลิ่นควันๆอะไรเงี้ยเออซึ่งมันเป็นโน้ตที่เหมือนกันแต่ว่ากลิ่นมันอาจจะไม่ได้คล้ายกันมากขนาดนั้น ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมชอบกลิ่น Montblanc Explorer มากกว่าเพราะเพราะอะไรเพราะว่าด้วย มันจะอาจจะเป็นโคลนเหมือนกันหรือว่าจะเป็นแบบ น้ำหอมที่ให้แรงบันดาลใจ สำหรับสองตัวนี้เหมือนกันแต่ว่า เอ่อคุณภาพกลิ่นเนี่ยผมคิดว่าเนี่ยตัวเนี้ยให้คุณภาพที่ดีมากกว่าสำหรับตัว Montblanc Montblanc Explorer นะแล้วก็ เรื่องของราคาเรื่องของความเป็นแบรนด์ที่มันมากกว่า Armaf แล้วเนี่ยผมคิดว่า เออถ้า หลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกันกับผมนะ เพราะว่าผมคิดว่า Montblanc เนี่ยด้วยแบรนด์ด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ตามแล้วพอมาดมกลิ่นจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นมันดูมีคุณภาพมากกว่ากลิ่นมันดูให้ความหรูหราให้ความแพงมากกว่าอืมจริงๆผมผมคิดว่าอย่างนั้นจริงๆนะครับ ใช่แล้วก็ถ้าทุกคนลองมาดมเนี่ยก็อาจจะคิดเหมือนกันกับผมก็ได้นะเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่เหมือนแบบเพิ่มระดับขึ้นมามากกว่า Armaf Club de Nuit Intense Man อืมส่วนสถานการณ์เนี่ย เรามาพูดถึง performance ก่อนแล้วกัน performance ของเขาเนี่ย ไม่ได้ดีเท่า Armaf แต่ว่าคุณภาพกลิ่นอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันดีมากกว่าจริงๆ performance เนี่ย บนผิวผมเนี่ยไม่ได้ติดทนนานเลยนะครับประมาณสัก ห้าถึงหก ชั่วโมงก็ถือว่าไม่ได้แย่ส่วน การกระจายตัวหรือว่า projection เนี่ยก็ถือว่า สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ถือว่าแบบสู้ Armaf ไม่ได้เนาะก็ต้องยอมรับในข้อนี้นะครับส่วนแต่เรื่องของคุณภาพกลิ่นเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากกว่าอืมส่วนสถานการณ์เนี่ย ผมจะให้คะแนนประมาณใกล้ๆกันแล้วกันนะก็คงผมก็คงไม่ต้องพูดอีกแล้วนะครับอืมผมให้คะแนนใกล้ๆกันแล้วกันก็สรุปแล้วกันว่า Montblanc Explorer เนี่ยถ้าผมให้เลือกสอง สองตัวเนี่ยผมเลือก Armaf ในความติดทนนานในเรื่องของ performance ของมันซึ่งมันดีกว่า Montblanc อยู่แล้วแต่ว่า คนที่มีงบหน่อยคนที่อยากได้กลิ่นที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับ Creed Aventus หน่อยเนี่ยก็ถือว่ามองเลือก Montblanc เนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดหวังเออถือว่าไม่ผิดหวังแล้วกันเพราะว่ามันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันมากจนแบบ เทียบกันไม่ออกอ่ะเออแต่ว่ามันมีความแตกต่างของมันอยู่แล้วกันอืมส่วนในเรื่องของราคาตัวนี้แพงกว่า Montblanc Explorer แพงกว่านะครับแต่ว่า มันก็ราคาประมาณถ้าแพงที่สุดก็น่าจะประมาณ สองพัน กว่าๆหรือว่า ถ้าหาดีๆเนี่ยก็ไม่ถึง สองพัน นะครับส่วนตัวนี้เนี่ย Armaf เนี่ยไม่ถึง สองพัน เลยอืมก็ถือว่า เอ่อผมให้ทุกคนไปตัดสินใจกันเองแล้วกันส่วน ผมก็ชอบในหลายๆอย่างของมันนะเนาะชอบแบบฝั่ง Montblanc เนี้ยผมก็ชอบในเรื่องของคุณภาพกลิ่นเออส่วนฝั่งนี้เนี่ยผมชอบในเรื่องของ performance ซึ่ง ถ้า เลือกได้เนี่ยก็อยากจะมีสองตัว <laughs> เออถ้าเลือกได้อยากจะมีสองตัวเพราะว่าก็ตัวนี้อาจจะเป็นใช้ในงานที่แบบงานทางการดูเป็นผู้บริหารดูเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจได้อืมผมว่าตัวนี้จะเหมาะกับคนพวกนั้นมากกว่าส่วนตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าตั้งแต่เด็กมหาลัยหรือว่าคนเพิ่งเริ่มทำงานหรือว่าไปงานทางการที่อาจจะไม่ต้องการความหรูหราความดูแพงมากขนาดนั้นหรือว่า ใส่ไปเดทใส่ไปเที่ยวคืนได้เนี่ย ก็ถือว่าตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันส่วนตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วว่า มันอาจจะเหมาะกับคนที่ดู สูงอายุขึ้นมาหน่อยแบบประมาณทำงานมา สองถึงสาม ปีแล้วหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยเออผมว่าตัวนี้ Montblanc Explorer ถือถือว่าตอบโจทย์มากกว่าก็พูดง่ายๆก็คือแบบว่ามัน เปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือเรื่องของช่วงอายุแล้วกันอืมซึ่งตัวนี้ดูเด็กลงมาหน่อยส่วนตัวนี้เนี่ยดูโตขึ้นมาหน่อยแล้วกันอืมประมาณนี้นะครับส่วน ถ้าผมอยากได้ผมก็อยากได้สองตัวเนาะก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วกันว่าคุณผู้ชมชอบตัวไหนมากกว่ากันอยากก็อยากให้หามาลองก่อนไม่อยากให้บลายบลายเหมือนผมอืมอย่างที่ผมทำคลิปน้ำหอมครึ่งปีผมมีน้ำหอมตัวไหนบ้างเนี่ยก็ถือว่าผมบลายบายน้ำหอมมาซะเยอะแต่ว่า ก็อาจจะมีบางตัวแหละที่ผมชอบแล้วก็บางตัวเฉยๆบางตัวไม่ชอบอย่างเงี้ยเออแต่ก็ส่วนใหญ่ก็เอาจะออกไปทางชอบกับเฉยๆมากกว่าอืมซึ่งก็โชคดีที่ยังไม่มีน้ำหอมตัวไหนที่ผมไม่ได้ถึงกับไม่ชอบเลยแต่ก็เออมันก็มีความเสี่ยงสูงกันถ้าคุณจะ blind buy น้ำหอมที่คุณไม่ได้ รู้จักกลิ่นหรือว่า จริงๆแล้วการหาข้อมูลก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันแต่ว่า ถ้าคุณหาข้อมูลแล้วคุณไม่ได้ดมกลิ่นเนี่ยคุณก็อาจจะจินตนาการไม่ได้สำหรับน้ำคนที่ เอ่อเริ่ม เข้ามาวงการน้ำหอมหรือว่าคนที่จะเพิ่งเริ่มสะสมน้ำหอมเนี่ยคุณก็อาจจะนึกกลิ่นมันไม่ออกก็แนะนำว่าให้หาขวดแบ่งหรือหลอดแบ่งมาลองอย่างนี้ก่อนก็ได้อืมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันถ้าคุณจะอยากได้น้ำหอมตัวไหนสักตัวหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันก็มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับยุคนี้เนาะก็อยากให้ ซื้อน้ำหอมอย่าง เอ่อ ใช้ความคิดแล้วกันใช้ความคิดใช้วิจารณญาณ ด้วยว่า มันจำเป็นไหมแล้วอยากได้จริงๆไหมแล้วก็คิดว่าหารถแบ่งมาอย่างนี้ก็เนี่ยราคาก็ไม่แพงนะก็ถือว่าเออก็มาทดลองก่อนก็ได้มันก็โอเคมันก็ดีมันก็ มันก็เหมือนเป็นการทดลองไปก่อนแล้วกันถ้าคุณไม่ชอบคุณก็อืมก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นแหละคุณก็จะเก็บวันนี้แล้วอาจจะฉีดต่อก็ได้เพื่อแบบเผื่ออนาคตคุณชอบคุณก็ค่อยซื้อเออประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปเปรียบเทียบน้ำหอมสองตัวนี้ที่กลิ่นค่อนข้างจะคล้ายกันแล้วก็เป็นน้ำหอมที่โคลนน้ำหอมที่ ให้แรงบันดาลใจมาจาก Creed Aventus อืมก็ถือว่าเป็นสองตัวที่ผมแนะนำแล้วก็คิดว่าหลายๆคนชอบผู้หญิงหลายๆคนชอบผู้ชายหลายๆคนชอบละกันก็สุดท้ายเนี่ยก็อยากให้ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามผมได้นะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็จะทิ้ง Instagram ไว้ตามด้านซ้ายด้านขวาสักที่หนึ่งเลยให้ทุกคนได้ ได้ไปติดตามกันแล้วกันก็อาจจะขึ้นตอน หัวคลิปแล้วก็ท้ายคลิปอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวมันก็คุณก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นทิ้งไว้ให้เออไปติดตามไปกดไลค์ไป ดี เอ็ม เข้ามาหาผมก็ได้ว่าเออพี่ผมสนใจน้ำหอมตัวนี้เนี่ยผมจะหาช่องทางซื้อได้ไงก็ ติดตามติดต่อที่ผมได้เลยแล้วผมก็จะชี้ช่องทางให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ในกันแล้วครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ